แพทย์หญิงนลิน ท่านพระครูลงมาจากกุฏิชั้นบนเมื่อเวลา 20 นาฬิกาตรง คหบดีกับบุตรภรรยารออยู่แล้ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการสอบอารมณ์ วันพรุ่งนี้หลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้ว ก็จะพากันกลับกรุงเทพ เอาละหลวงตาจะสอบอารมณ์หนูทั้ง3คนก่อน เริ่มตั้งแต่คนเล็กเลยนะ ชื่อติ๋งใช่ไหม ใช่ครับ แหมหลวงตาจำแม่นจัง หนุ่มติ๋งตอบ รู้สึกดีใจที่ท่านจำชื่อเขาได้ เป็นยังไงบ้างพองยุบชัดเจนดีหรือยัง ชัดเจนดีมากครับ แล้วเวลามันหายล่ะ รู้หรือเปล่า รู้ครับ รู้ว่ายังไง รู้ว่ามันหายนะครับ คนตอบไม่ได้ตั้งใจจะยวน หากก็ฟังเหมือนกับยวน มันหายไปตอนพองหรือว่าตอนยุบล่ะ ไม่ทราบครับ เพราะพอรู้มันก็หายไปแล้ว แสดงว่าสติยังจับไม่ทัน ต้องฝึกสติให้ว่องไวกว่านี้ จับให้ได้ว่ามันหายไปตอนพองหรือว่าตอนยุบ เข้าใจหรือยัง เข้าใจครับ เข้าใจก็ดีแล้ว กลับบ้านต้องไปปฏิบัติต่อนะ อย่าเอาแต่ดูทีวี แล้วหนูจะเรียนเก่งขึ้น อยากเรียนอะไรก็เรียนได้ ถ้าหนูไม่ทิ้งการปฏิบัติ จำที่หลวงตาพูดไว้ให้ดีนะ ครับ ผมจะตั้งใจเรียนหมอ หลวงตาว่าผมจะเรียนได้หรือเปล่าครับ ถ้าตั้งใจก็เรียนได้ เอาเถอะ ถ้าหนูไม่ทิ้งวิชากรรมฐาน หลวงตารับรองว่า อนาคตของหนูต้องได้เป็นคุณหมออย่างแน่นอน หนุ่มติ๋งก้มลงกราบ หลวงตาด้วยความปลื้มปิติ เกิดความมั่นใจขึ้นอย่างประหลาดว่า ตนจะได้ในสิ่งที่หวัง แล้วต้อมล่ะ เป็นยังไงบ้าง ท่านถามหนุ่มต้อม ผมง่วงมากครับหลวงตา ง่วงแม้กระทั่งเวลาเดินจงกรม ไม่เคยง่วงมากมายอย่างนี้มาก่อนเลยครับ ท่านพระครูรู้ได้จากการบอกเล่าของเขา เด็กหนุ่มผู้นี้ปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากทีเดียว แล้วหนูทำยังไงเวลาง่วงมากๆน่ะ ผมก็นอนครับ แต่ก็แปลก พอนอนกลับไม่หลับ มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบอกไม่ถูก ท่านรู้ว่าเขาก้าวหน้ามาถึง นิพพิทายาน อันเป็นญาณที่8ในโสรสญาณ อันเป็นญาณที่8ในโสรสญาณ เขาเดินมาถึงครึ่งทางแล้ว หนูปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากนะ เอาเถอะพยายามเข้าแล้วจะประสบความสำเร็จ ผู้สอบอารมณ์พูดให้กำลังใจ และผมจะทำอย่างไรให้หายง่วงล่ะครับหลวงตา การง่วงของหนูไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นอาการของญาณเขาเรียกว่าหนูเข้าถึง นิพพิทายาน เอาละหลวงตาจะบอกวิธีขจัดความง่วงให้ แล้วท่านก็บอกหนุ่มต้อมเกี่ยวกับการปฏิบัติตนให้เข้าถึงฌาน8จากนั้นก็สอบอารมณ์นายต่อ นางกิมเอง และคหบดีตามลำดับ แล้วก็สรุปว่า ผู้ที่ปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่าเพื่อนก็คือต้อม และที่ก้าวหน้าน้อยที่สุดก็คือโยม ประโยคหลังท่านพูดกับคหบดี ผมได้ฌานไหนครับ สามีนางกิมเองถาม ฌาน5เรียกว่าภังคญาณ ญาณนี้มีทั้งหมด16ที่เรียกว่าโสรสญาณ ญาณหนึ่ง คือนามรูปปริเฉทญาณ ส่วนญาณ16ชื่อปัจเจเวคขณะญาณ ใครบรรลุถึงญาณนี้ถือว่าเป็นพระอริยบุคคลระดับต้นที่เรียกว่าพระโสดาบัน งั้นผมก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วใช่ไหมครับ หนุ่มต้อมถามอย่างยินดี ถูกแล้วหนู แต่อีกครึ่งทางที่เหลือน่ะมันยากลำบากชนิดที่เรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเชียวละ หนูต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดจึงจะเดินทางสายนี้ได้ ตลอดสาย ต้องเดินกันข้ามภพข้ามชาติเชียวแหละ จะยากเย็นแสนเข็ญสักปานใด ผมก็จะพยายามครับหลวงตา ป๋าครับ ผมขออนุญาตมาบวชที่วัดนี้ได้ไหมครับ ผมอยากบวชไปจนตลอดชีวิต หนุ่มต้อมพูดด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้น ได้ยินว่าลูกจะบวชตลอดชีวิต คหบดีก็ใจแป้ว วิสัยของปุถุชน ย่อมอยากเห็นบุตรหลานเจริญในทางโลกมากกว่า จึงพูดกับท่านพระครูว่า เราสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ โดยไม่ต้องบวชไม่ใช่หรือครับ ถูกแล้ว แต่ว่าการบวชจะทำให้บรรลุได้เร็วกว่าการเป็นคฤหัสถ์ เมื่อท่านตอบดังนี้ เขาจึงหันไปพูดกับลูกว่า ถ้าอย่างนั้นป๋าอยากให้ลูกกลับบ้านก่อน กลับไปคิดได้หลายวัน ถ้าลูกตั้งใจแน่วแน่ป๋าก็ไม่ขัดข้อง แต่ตอนนี้ป๋ายังทำใจไม่ได้ หรือหลวงพ่อว่าอย่างไรครับ เขาขอความเห็นจากท่านพระครู ก็แล้วแต่จะตกลงกันเองก็แล้วกัน อาตมาเป็นคนนอก จะไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องในครอบครัว อย่าบวชเลยต้อม นึกว่าเห็นแก่แม่เธอนะ นางกิมเองบอกลูก ทำไมเหรอครับ ทำไมแม่ถึงไม่อยากให้ผมบวช เด็กหนุ่มถามมารดา เพราะแม่เสียพี่ต้นไปคนหนึ่งแล้ว ไม่อยากเสียลูกไปอีกคน คนเป็นแม่ตอบเสียงเครือ แปลว่าพี่ต้นบวชอยู่ที่อเมริกาเหรอครับ หนุ่มต่อถาม เขาไม่รู้เรื่องที่พี่ชายนั้นเสพยาเสพติด ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงดีกว่า แต่นี่ และหล่อนก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น กิมเองพูดจาเหลวไหลไม่เข้าเรื่องน่ะ สามีหล่อนว่า เขากลัวบุตรชายทั้งสามจะสงสัย ลูกๆก็จะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ โยมแผ่เมตตาให้ลูกหรือเปล่า หลังจากปฏิบัติกรรมฐานแล้วน่ะ แผ่เมตตาไปให้เขาทุกครั้ง อย่างที่อาตมาสอนหรือเปล่า เราทำอย่างที่หลวงพ่อแนะนำค่ะ หล่อนตอบ ผมกับน้องๆก็ทำครับ หนุ่มต่อรายงานบ้าง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วง อาตมาเชื่อว่าเขาต้องดีขึ้นกว่าที่เคยเป็น ท่านพูดกับนางกิมเองและสามี สาธุ คนทั้งสองยกมือขึ้นประนม และพูดพร้อมกัน หลวงพ่อครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่ให้ผมกับครอบครัวได้พบความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเป็นความสุขที่สงบ ปราศจากความร้อนรนกระวนกระวาย แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทองซื้อหามาด้วย คหบดีพูดอย่างปลาบปลื้ม ค่ะ มีเงินทองมากมายสักปานใด ก็ไม่อาจซื้อความสุขแบบนี้ได้ เป็นบุญของดิฉันและลูกเหลือเกิน ที่ได้มาพบหลวงพ่อ นางกิมเองพูดพลาง ใช้ผ้าเช็ดหน้า สีขาวซับน้ำตา บุญของผมด้วยครับ ถ้าไม่มาเข้ากรรมฐาน ผมก็คงยังไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ก่อนนี้ผมคิดแต่ว่าอะไรที่ทำให้ได้เงินมันก็ดีทั้งนั้น มาบัดนี้ ผมรู้แล้วว่าเงินไม่ได้สำคัญที่สุดเสมอไป ความสุขสงบทางใจนั้นมีค่ามากกว่า ผมขอปฏิญาณต่อหน้าหลวงพ่อ ว่านับแต่นี้ต่อไป ผมจะละชั่วทำดี และทำจิตใจให้ผ่องใสครับ คำว่าละชั่วของเขามีความหมายลึกซึ้ง ที่บุตรชายทั้งสามไม่เข้าใจ หากท่านพระครูเข้าใจ เด็กหนุ่มทั้งสามไม่รู้ว่าบิดาค้ายาเสพติด และไม่รู้เรื่องของพี่ชายติดยา หลวงพ่อคะ แล้วเฮียจะต้องตายไหมคะ นางกิมเองถามด้วยความเป็นห่วงสามี ผมไม่กลัวตายแล้วล่ะครับหลวงพ่อ มาปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ผมไม่กลัวตายเหมือนแต่ก่อน หากการละชั่วจะทำให้ผมต้องตาย ผมก็ยินดี คหบดีพูดอย่างกล้าหาญ เมื่อหิริโอตตัปปะเกิดขึ้นในจิตใจ ทำให้เขารังเกียจขยะแขยงความชั่ว และคิดว่าตายเสียยังดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อก่อกรรมทำชั่ว โยมไม่ตายหรอก เพราะมีคนอื่นตายแทน ท่านพระครูพูดเป็นปริศนา ใครคะหลวงพ่อ ใช่ดิฉันหรือเปล่า ถ้าใช่ ดิฉันก็ยินดีตายแทนเฮียเขา ขออย่างเดียวอย่าให้เขามีเมียใหม่ ดิฉันไม่อยากให้ลูกๆมีแม่เลี้ยงค่ะ นางกิมเองคิดไปเสียไกล ไม่ใช่โยมหรอก เอาละอย่าเพิ่งซักถาม ถึงเวลาก็จะรู้เอง ข้อสำคัญคือให้มันปฏิบัติทุกวัน ขอให้เชื่ออาตมาสักครั้ง หลวงตาครับ หนุ่มต่อเอ่ยขึ้นบ้าง ผมและน้องๆต้องกราบขอขมาโทษ ที่ได้ล่วงเกินหลวงตาในวันแรกที่เข้ามาปฏิบัติ อ๋อ หนูล่วงเกินอะไรหลวงตาไว้ล่ะ ก็พูดไม่ดี คิดไม่ดีต่อหลวงตานะสิครับ ผมโกรธที่หลวงตาไม่ยอมให้พวกเรารับประทานอาหารมื้อเย็น ก็เลยพากันแอบนินทาหลวงตาเป็นการใหญ่ แต่ป๋าแม่ไม่ทราบหรอกครับ นายต่อพูดจบก็พาน้องๆมากราบ พระครู3 ครั้ง เป็นการขอขมา ตกลง หลวงตาอโหสิให้ แต่หนูก็ได้ไถ่โทษแล้ว การที่พวกหนูตั้งใจปฏิบัตินั่นแหละ คือการไถ่โทษ พวกเราต้องการกราบขอโทษป๋าด้วยคิดว่าป๋าบังคับ เดี๋ยวนี้พวกเรารู้แล้ว ว่าที่ป๋าทำไปก็เพราะความรัก และความหวังดีต่อพวกเรา เด็กหนุ่มเข้าไปกราบแทบเท้าของผู้เป็นพ่อ ข้าบดีรู้สึกปีติจนน้ำตาคลอ ลูกๆเขาก็บีใบหน้าเครือด้วยน้ำตา ส่วนเมียเขานั้นร้องไห้เลยทีเดียว เอาละกลับไปปฏิบัติต่อยังกุฏิของตนได้แล้ว คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย ก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มที่ จะได้หมดเคราะห์หมดโศก โชคดีสีสุขกันทั่วหน้า พรุ่งนี้ก่อนไปอย่าลืมมาลาอาจารย์บัวเฮียวล่ะ ไม่ลืมครับ พวกผมเป็นหนี้บุญคุณอาจารย์บัวเฮียวมากเลย สักวันหนึ่งคงจะได้ทดแทนพระคุณ อาจารย์บัวเฮียวท่านมีกรรมของท่าน ทุกคนมีกรรมด้วยกันทั้งนั้น อาตมาเองก็มี รู้สึกว่าจะหนักกว่าโยม และก็อาจารย์บัวเฮียวเสียอีก ท่านพูดเรื่อยๆด้วยเสียงที่ปกติ ไม่แสดงอาการหวั่นหวาดกลัวให้ปรากฏ เพราะฝึกจิตไว้ดีแล้ว ข้าบดีและครอบครัวลากลับไปแล้ว ท่านพระครูจึงขึ้นไปเขียนหนังสือต่อ คืนนี้ไม่มีอคันตุกะมาเยี่ยมเยียนหรือถามปัญหา คงจะหมดเรี่ยวหมดแรงกับการฉลองปีใหม่นั่นเอง ตอนเช้าของวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2517 หลังจากรับประทานอาหารมื้อเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าบดีก็พาบุตรภรรยา มาลาท่านพระครู หลังจากนั้น จึงไปลาพระบัวเหียว เด็กหนุ่มทั้งสามมีท่าทางอาลัยอาวรณ์วัดป่ามะม่วงมาก โดยเฉพาะหนุ่มต้อม แทบจะไม่ยอมกลับเลยทีเดียว หลวงตาครับ ช่วยส่งพลังจิตไปดลใจ ให้ป๋ากับแม่อนุญาตผมบวชด้วยนะครับ ผมอยากบวชโดยที่ป๋าเต็มใจ และแม่ก็ไม่ร้องไห้ ไม่งั้นผมจะไม่สบายใจครับ หนุ่มต้อมพูดออกมาจากใจ ท่านพระครูมองเขายิ้มยิ้มแต่ก็ไม่พูดว่าอะไร สำหรับผมยังไม่คิดบวชหรอกครับหลวงตาแต่ขออนุญาตมาที่นี่ในช่วงปิดเทอมทุกครั้งได้ไหมครับ หนุ่มติ๋งว่า ตามสบายหลวงตายินดีต้อนรับ จะมาเมื่อไรก็ได้ ส่วนผมตั้งใจจะมาทุกเย็นวันศุกร์แล้วกลับเย็นวันอาทิตย์ รอให้ปิดเทอม คงคิดถึงหลวงตาแย่เลย หนุ่มตอบพูดบ้าง ชายหญิงคู่หนึ่งเดินตรงมายังกุฏิ เด็กชาย3 คนอายุไล่เลี่ยกันเดินตามต้อยๆคนทั้งห้าเข้ามานั่งทางเบื้องหลังของคหบดีและครอบครัว กราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วนั่งสงบ รอคิว อยู่ต่อเมื่อคหบดีและครอบครัวลุกออกไปแล้ว ผู้มาใหม่จึงพากันเลื่อนเข้ามานั่งข้างหน้า แล้วกราบท่านเจ้าของกุฏิอีกครั้ง มายังไงกันแล้วเนี่ย หายไปเสียนานนึกว่าลืมอาตมาเสียแล้ว ท่านทักอย่างเป็นกันเอง บุรุษผู้นี้ชื่อนายนิยมเคยมาบวชอยู่กับท่าน1 พรรษา เมื่อ3 ปีที่แล้วหลังจากสึกออกไปก็ไม่เคยมาอีก ต้องกราบขอประทานโทษหลวงพ่อด้วยครับ งานยุ่งเหลือเกิน ตั้งแต่เปลี่ยนจังหวัดพระนครมาเป็นรูปการปกครองส่วนท้องถิ่นพิเศษ ผมไม่ได้หยุดเลยครับ นายนิยมรายงาน เดี๋ยวนี้คุณพี่เขา ไม่ได้สังกัดกระทรวงมหาดไทยแล้วล่ะค่ะหลวงพ่อ ภรรยานายนิยมกล่าว หล่อนเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ อย่างนั้นหรือ แล้วงานใหม่กับงานเก่าอย่างไหนหนักกว่ากันล่ะ ก็พอๆกันแหละครับหลวงพ่อ แต่หนักไปคนละแบบ เรื่องงานหนักนะไม่เท่าไร แต่หนักใจสิครับ กลัวว่าจะทนไม่ได้เข้าสักวัน ทั้งสีหน้าและแววตาของผู้พูดแสดงว่าหนักใจจริงๆหนักอกหนักใจอะไรนักหนาเชียว บอกอาตมาได้ไหม เผื่อจะช่วยได้ ท่านพูดอย่างปราณี บอกได้ครับ แต่คงไม่รบกวนหลวงพ่อช่วยเพราะมันคงเกินกำลังของหลวงพ่อ ก็ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนั่นแหละครับ ผมเห็นแล้วสงสารชาติบ้านเมือง มันกินกันตั้งแต่ตัวเล็กไปจนถึงตัวใหญ่ เขาหมายถึงข้าราชการบางพวกที่ทุจริตในหน้าที่ ปัญหาแบบนี้อาตมาช่วยไม่ได้หรอกโยม มันเกินกำลังอย่างที่โยมว่ามานั่นแหละ เอาไว้ให้เป็นหน้าที่ของกฎแห่งกรรมดีกว่า เราคอยดูอยู่เฉยๆ ท่านกึ่งปลอบ กึ่งปลง บางครั้งมันก็เฉยไม่ได้ครับหลวงพ่อ พอเราเห็นคนดีถูกรังแก เราเฉยไม่ได้ เพื่อนผมอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม วันหนึ่งมีอาเซียมาขออนุญาตตั้งโรงงาน เขาตรวจแบบแปลนแล้วเห็นว่าไม่ถูกต้องตามเงื่อนไข ที่กฎหมายอนุญาต จึงไม่เซ็นอนุมัติ รุ่งเช้าแกมาใหม่ คราวนี้หอบเงินมาด้วย มาถึงก็ส่งเงิน ที่อัดใส่ซองพัสดุมาเต็มซองให้ เพื่อนผมตอบว่า ผมเป็นข้าราชการมีเงินเดือนแล้ว ไม่ต้องรับเงินของคุณ ถ้าคุณทำมาถูกต้องผมก็เซ็นให้โดยไม่รับเงินเลย เขาก็โกรธมาก รุ่งอีกวันก็มาอีก คราวนี้ถือนำบัตรท่านนายกรัฐมนตรีมาด้วย บอกเพื่อนผมว่านายกให้เซ็นอนุญาต เพื่อนผมเขาก็บอกว่างั้นคุณไปบอกนายกให้มาพูดกับผมก็แล้วกัน เท่านั้นเองได้เรื่องเลยครับ ได้เรื่องยังไงล่ะ ท่านพระครูซัก ก็มีเรื่องตอนเช้าพอตอนบ่ายถูกสั่งย้ายด่วน ย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่มีงาน เขาเรียกว่าตำแหน่งลอยนะครับ ก็มีเรื่องตอนเช้าพอตอนบ่ายถูกสั่งย้ายด่วน ย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่มีงานเขาเรียกว่าตำแหน่งลอยนะครับ เพื่อนๆที่เกี่ยวข้องอีก6 คนก็โดนด้วย ถูกย้ายรวดเดียว7 คนเลยครับ น่าเสียดายแทนชาติบ้านเมืองนะคะ คนดีๆไม่เลี้ยง แบบนี้คนดีก็หมดกำลังใจทำงาน แพทย์หญิงนลินเอ่ยขึ้น ลูกชาย3 คนของหล่อน ทนนั่งพับเพียบนานๆไม่ไหว จึงพากันลุกออกไปวิ่งเล่นที่ลานวัด พวกเขาเคยมาวัดนี้เมื่อครั้งบิดาบวช และช่วงนั้นก็มาบ่อยจนคุ้นเคยกับสถานที่เป็นอันดี ผมว่านายกรัฐมนตรีไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แบบนี้ประเทศชาติ ก็คงไปไม่รอด นายนิยมกล่าว ไม่ใช่ฝีมือนายกหรอกโยมอย่าไปโทษท่านสุ่มสี่สุ่มห้า บาปกรรมเปล่าๆ ท่านเจ้าของกุฏิขัดขึ้น หมายความว่าอย่างไรครับ นายนิยมไม่เข้าใจ ก็หมายความว่ามีการแอบอ้างชื่อนายกนะสิ แต่คนที่เป็นตัวการนั้น ที่แท้ก็คือ นายของเพื่อนโยมนั่นแหละ คนที่สั่งย้ายน่ะ นายกที่ไหนกัน ท่านอธิบายตามที่เห็น นายเขาก็โดนนะครับหลวงพ่อ ใน7คนนั้นมีนายเขารวมอยู่ด้วย นายนิยมแย้ง เพราะผู้บังคับบัญชาของเพื่อนเขาก็รวมอยู่ใน7คนที่ถูกสั่งย้ายด้วย ก็นายของนายยังไงล่ะ โยมลืมแล้วหรือ ที่เขาพูดกันว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าน่ะ ลืมเสียแล้วหรือ คำพูดของท่านพระครู ทำให้นายนิยมเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่ง ขณะเดียวกัน ก็ให้อ่อนใจกับระบบราชการมากยิ่งขึ้น ระบบราชการที่ไม่สนับสนุนคนซื่อสัตย์สุจริต แม้ ดิฉันว่าจะไม่พูดก็อดไม่ได้ ไหนๆก็พูดเรื่องนี้กันแล้วก็เลยขอถือโอกาสพูดเสียเลย ดิฉันเห็นมากับตาจริงๆนะคะ ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใคร ถ้าใครจะมาฟ้องร้อง ดิฉันก็ยินดีเพราะได้บันทึกเทปไว้เป็นหลักฐานด้วย แพทย์หญิงนลินเอ่ยบ้าง คุณหมอก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันหรือ ท่านพระครูถามยิ้มยิ้ม ก็ว่าจะไม่เล่าแหละหลวงพ่อแต่ไหนๆคุณพี่เขาเล่าเรื่องของเขา ดิฉันก็ถือโอกาสเล่าเรื่องของน้องสาวดิฉันอีกราย รายนี้จ่ายไปกว่าครึ่งล้านค่ะ คือเขาทำธุรกิจอย่างหนึ่ง ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่คนที่เซ็นอนุมัติต้องเป็นระดับปลัดกระทรวง กว่าจะเข้าถึงปลัดกระทรวงก็ต้องจ่ายค่าเบี้ยบ้ายรายทางไปร่วมแสน ตั้งแต่หน้าห้องอธิบดี ตัวอธิบดี หน้าห้องปลัดกระทรวง แม้แต่คนขับรถของปลัดกระทรวงก็ต้องจ่ายค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เอง เขานัดปลัดกระทรวงมารับเงินที่บ้าน เขาก็เรียกดิฉันไปด้วย ดิฉันแอบบันทึกเทปไว้ด้วย โดยที่เขาไม่รู้ตัว ปลัดกระทรวงท่านมากับคนขับรถ ถือกระเป๋าเอกสารเปล่าๆมาใบหนึ่ง มาถึงน้องสาวก็แนะนำให้ดิฉันรู้จัก พร้อมกับออกตัวว่า เขาเป็นโสด ยังไม่มีคู่คิดเลยต้องอาศัยพี่สาว น้องสาวดิฉันก็จัดการนำธนบัตรใบละ100ที่เพิ่งเอามาจากธนาคาร อัดใส่กระเป๋าใบนั้น อัดจนแน่นเลยค่ะ แล้วก็ยังใส่ซองให้คนขับรถอีก20,000แล้วในกระเป๋านั้นกี่หมื่น ท่านถามไปอย่างนั้นเอง 500,000ค่ะ ธนบัตรใบละ100ใหม่เอี่ยม 5,000 ใบนะคะหลวงพ่อ หลวงพ่อเชื่อไหมคะ ตอนเขาเดินถือกระเป๋าเข้ามา ดูท่าทางเขาสง่า เดินตัวตรงเชียวค่ะ แต่พอขากลับเดินตัวเอียงเพราะกระเป๋ามันหนัก น้องสาวดิฉันแกล้งถามว่า ท่านถือไหวไหมคะ ดิฉันจะให้เด็กถือไปส่งที่รถนะคะ ท่านก็ว่าไม่เป็นไรผมถือเอง น้องสาวก็เดินไปส่งท่านที่รถ ซึ่งคนขับนั่งรออยู่ เขาก็ยื่นซอง ที่มีเงิน 20,000 ให้คนขับรถ ดิฉันเห็นแล้วนึกสมเพชมากๆเลยค่ะ เป็นปลัดกระทรวงนะคะ ก็เลยคิดว่า จะจำคนชื่อนี้นามสกุลนี้เอาไว้ จะบอกลูกบอกหลานด้วยว่า คนตระกูลนี้คอร์รัปชัน ก็คุณหมอบอกว่าน้องสาวทำถูกต้องแล้ว ทำไมต้องจ่ายเขาด้วยล่ะ ท่านถามยังไม่ค่อยเข้าใจนัก เขาไม่เซ็นอนุมัติค่ะ พอดีเป็นธุรกิจระดับ100 ล้าน ต้องอาศัยความรวดเร็ว เห็นเขาโยกไปโยมา ก็เลยต้องจ่าย ที่เขาแกล้งโยกโยก็เพื่อจะเอาเงินนั่นแหละค่ะหลวงพ่อ แย่นะคนสมัยนี้ไม่ยักกลัวบาปกลัวกรรม ท่านพระครูพูดขึ้น เมื่อแพทย์หญิงนรินทร์เล่าจบ เงียบกันไปครู่หนึ่ง นายนิยมก็พูดขึ้นว่า พูดเรื่องนี้แล้ว ทำให้ผมนึกถึงเพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาเป็นตำรวจภูธร ยศพันตำรวจโท วันหนึ่งเขาจับรถบรรทุกคันหนึ่งเป็นรถขนฝิ่น คนขับก็อ้างชื่อนายพลเอกคนหนึ่งแล้วขู่ให้ปล่อย เขาไม่ยอมปล่อยก็เลยถูกไล่ออก เขาแค้นมากครับ บอกว่าเขาทำงานอย่างสุจริต แต่ผลตอบแทนคือการถูกไล่ออก ส่วนเพื่อนๆทุจริต กลับได้ขึ้นชั้นขึ้นเงินเดือนกันเป็นแถวๆ แบบนี้เมืองไทยจะไปรอดหรอครับหลวงพ่อ ก็ต้องคอยดูกันไปนั่นแหละ ถ้าไม่ตายเสียก่อนก็จะรู้ข้อสำคัญคือ เราอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างเขาก่อนแล้วกัน เราต้องรักษาความดีของเราเอาไว้ ท่านพูดเป็นเชิงตักเตือน ผมไม่ทำอย่างนั้นแน่ครับ นี่ผมก็อึดอัดใจมาก อยากจะมาเรียนปรึกษาหลวงพ่อว่าจะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจะดีหรือไม่ ผมเบื่อระบบราชการเต็มทีแล้ว คนอื่นเขากินกันพอเราไม่กินเขาก็คอมเมนต์ เจ้านายก็ไม่ชอบหน้าผมสักเท่าไหร่ ไม่ต้องออกโยมไม่ต้อง อยู่เป็นก้างขวางคอเขานั่นแหละดีแล้ว อย่างน้อยประเทศชาติก็ยังมีคนดีคอยถ่วงไว้บ้าง ถ้าโยมออกเขาก็ปราศจากเสี้ยนน้ำ ก็เลยพากันโกงพากันกินสบายไป ประเทศชาติก็จะล่มจมเร็วขึ้น ฟังท่านพูดแล้ว นายนิยมก็มีกำลังใจ ถ้าอย่างนั้นผมเห็นจะต้องกลับละครับ ผมมาเรียนถามหลวงพ่อเท่านี้แหละ ถือโอกาสมากราบอำนวยพรปีใหม่ด้วย เขาหันมาหาลูกๆแต่ไม่พบ ไม่รู้พวกเด็กๆหายไปไหน โน่นแหละ เล่นน้ำอยู่หลังวัดโน่น เมื่อกี้วิ่งเล่นที่ลานวัด แล้วเกิดร้อนก็เลยพากันไปเล่นน้ำ ท่านพูดราวกับตาเห็น สองสามีภรรยาจึงเดินไปที่ท่าน้ำ ก็พบลูกๆกำลังเปลือยกายล่อนจ้อน เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ทั้งที่อากาศหนาว ก้อง เก่ง กล้า ขึ้นได้แล้ว พ่อกับแม่จะกลับแล้ว แพทย์หญิงนลิน ตะโกนเรียกลูก เด็กชายก้องจึงชวนน้องๆ วิ่งขึ้นจากน้ำมาสวมเสื้อผ้าซึ่งถอดกองไว้บนกอหญ้าริมตลิ่ง